เปลี่ยนชีวิตสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง ขับเคลื่อนชีวิตสู่ความมั่งคั่งในแบบของคุณ เคยไหมที่รู้สึกว่ามีเงินแต่ไม่มีความสุข หรือสงสัยว่าชีวิตแบบไหนคือมั่งคั่งที่แท้จริง ถ้าคุณกำลังตามหานิยามความมั่งคั่งที่ลึกซึ้งกว่าแค่ตัวเลขในบัญชี และอยากมีชีวิตที่เติมเต็มและมีความสุขอย่างยั่งยืน ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาด เราจะมาเจาะลึกถึง สี่ สิ่งสำคัญของความมั่งคั่งที่แท้จริง พร้อมกลไกที่จะพาคุณไปถึงจุดนั้นได้ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ผมมีเรื่องที่อยากจะชวนทุกคนมาคุยกันคือเรื่องของความมั่งคั่งที่แท้จริงในชีวิตครับ เคยไหมครับที่คุณมีเงิน แต่ยังรู้สึกไม่สุข แล้วคุณเคยถามตัวเองไหมว่า ชีวิตแบบไหนคือมั่งคั่งสำหรับเรา ไม่ใช่สำหรับใคร หลายคนอาจจะคิดว่าความมั่งคั่งคือการมีเงินทองมากมาย มีทรัพย์สินล้นฟ้า แต่ความมั่งคั่งคือสิ่งเหล่านั้นจริง ๆ หรือ ผมพบว่านิยามของความมั่งคั่งนั้นลึกซึ้งกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า ความมั่งคั่งในแบบฉบับที่นำไปสู่ชีวิตที่เติมเต็มและมีความสุขอย่างแท้จริงนั้นเป็นอย่างไร พร้อมกลไกที่จะช่วยให้คุณไปถึงจุดนั้นได้ครับ ลองจินตนาการถึงภาพชีวิตที่มั่งคั่งที่คุณต้องการจริง ๆ ดูสิครับ แล้วคุณจะพบว่าความมั่งคั่งไม่ได้วัดกันแค่จำนวนเงินในบัญชีธนาคารเท่านั้น แต่มันคือการที่เรามีความรู้จักพอทั้งภายนอกและภายในครับ มันคือการที่เรามีสิ่งจำเป็นพื้นฐานที่เพียงพอต่อการใช้ชีวิต ไม่ต้องดิ้นรนขนขวายจนเหนื่อยล้า แต่ในขณะเดียวกัน เราก็มีอิสระในการเลือกชีวิตในแบบที่เราต้องการได้ ลองคิดดูสิครับว่ามันวิเศษแค่ไหนที่เราสามารถตื่นมาในตอนเช้า แล้วรู้ว่าวันนี้เราจะได้ทำในสิ่งที่เราเลือก สิ่งที่เราอยากจะทำจริง ๆ ไม่ใช่เพราะถูกบังคับ และที่สำคัญที่สุดคือ การมีจิตใจที่สงบไม่เร่าร้อน แม้ว่าเราจะไม่ได้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ก็ตาม มันคือการที่เราสามารถมองดูสิ่งต่างๆ รอบตัวได้อย่างสงบ ไม่กระหายอยากได้ไม่รู้จบ ไม่ต้องวิ่งไล่ตามกระแสสังคมที่บอกว่า เราต้องมีต้องเป็นอะไร เราพอใจในสิ่งที่เรามี และรู้ว่าสิ่งที่เรามีนั้นมันดีอยู่แล้ว เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเมื่อเรามัวแต่ไล่ตามความอยากมีไปเรื่อยๆ เราอาจจะลืมไปว่าเรากำลังสูญเสียอะไรไปบ้างครับ ตอนนี้ผมอยากจะขยายความนิยามของความมั่งคั่ง ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นอีกครับ มันไม่ใช่แค่มีเงินทองมากมายอย่างเดียว แต่คือมี สี่ สิ่งสำคัญนี้ในชีวิตคุณครับ หนึ่ง. เวลาคุณภาพ Quality Time ลองหลับตาแล้วนึกถึงช่วงเวลาที่คุณมีความสุขที่สุดในชีวิตดูสิครับ ส่วนใหญ่แล้วมันมักจะเป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับคนที่เรารัก ได้ทำกิจกรรมที่เราชอบ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ หรือแม้แต่ได้แค่พักผ่อนอย่างเต็มที่ใช่ไหมครับ เวลาเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด และเป็นทรัพยากรที่เราไม่สามารถสร้างเพิ่มได้ การมีความมั่งคั่งที่แท้จริง คือการที่เรามีเวลาคุณภาพมากพอที่จะใช้กับครอบครัว คนรัก เพื่อนฝูง ได้ออกไปท่องเที่ยว ได้ทำตามความฝัน หรือแม้แต่ได้อยู่กับตัวเองเพื่อทบทวนและเติมพลัง เคยไหมครับที่เห็นคนรวยมากๆ แต่ไม่มีเวลาทานข้าวกับลูก ไม่มีเวลาดูแลสุขภาพตัวเอง นั่นไม่ใช่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนหรอกครับ สอง. สุขภาพดี Good Health ไม่ว่าคุณจะมีเงินมากแค่ไหน ถ้าคุณป่วยไข้ไม่สบาย ต้องนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล เงินเหล่านั้นก็ดูจะไร้ความหมายไปในทันที สุขภาพคือรากฐานของทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ ความมั่งคั่งที่แท้จริง คือการที่เรามีสุขภาพที่แข็งแรง มีพลังงานที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ ไม่ต้องกังวลเรื่องเจ็บป่วย ไม่ต้องเสียเงินทองไปกับการรักษาพยาบาลมากมาย แต่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ นี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตครับ สาม. ความสัมพันธ์ที่มีความหมาย Meaningful relationships มนุษย์เป็นสัตว์สังคมครับ เราไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุข ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน หรือคนรัก คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตใจของเราให้เข้มแข็ง ความมั่งคั่งที่แท้จริง คือการที่เรามีความสัมพันธ์ที่มีความหมายที่เราสามารถพึ่งพาและไว้ใจได้ มีคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างเราในทุกสถานการณ์ มีคนที่พร้อมจะแบ่งปันความสุขและเป็นกำลังใจให้เราในยามที่เราท้อแท้ ความรู้สึกผูกพันและการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มคนที่เราห่วงใย และห่วงใยเรา มันมีค่ามากกว่าทรัพย์สินใดในโลกนี้ครับ และเสาหลักสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ความมั่นคงทางใจ หรือความสงบภายในใจของเรานั่นเองครับ เคยไหมครับที่บางครั้งเรามีทุกอย่างแล้ว แต่ใจเราก็ยังคงกระวนกระวาย ยังรู้สึกไม่พอ ยังต้องเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้ต้องการ ความมั่นคงทางใจคือการที่เราไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร ไม่ต้องดิ้นรนจนหลงทางจากตัวตนที่แท้จริงของเรา เราพอใจในสิ่งที่เราเป็น พอใจในสิ่งที่เรามี และรู้ว่าคุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก ความรู้สึกพอและสงบจากภายในนี่แหละครับ คือรากฐานของความสุขที่ยั่งยืน แล้วเราจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร อะไรคือกลไกที่จะขับเคลื่อนเราไปสู่ความมั่งคั่งในแบบที่เรานิยามไว้ครับ ผมเชื่อว่ามันมาจากสิ่งสำคัญนี้ครับ คือความเข้าใจในคุณค่าแท้ของชีวิต แล้วตามด้วยการลงมือทำอย่างมีสติและสม่ำเสมอ
เรามาอธิบายให้ลงลึกไปในแต่ละองค์ประกอบกันครับ หนึ่ง. ความเข้าใจ Insight จุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งที่แท้จริง ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการไขว่คว้าอย่างตะกละตะกลาม หรือการวิ่งไล่ตามสิ่งที่สังคมบอกว่าดี แต่มันเกิดจากความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในตัวเราเองครับ อะไรคือสิ่งสำคัญในชีวิตของคุณจริงๆล่ะครับ ลองถามตัวเองดูสิครับว่า อะไรคือคุณค่าหลักที่คุณยึดถือ อะไรคือสิ่งที่คุณพร้อมจะแลกด้วยเวลาและพลังงานทั้งหมดของคุณ บางคนอาจจะเป็นครอบครัว บางคนอาจจะเป็นการได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ บางคนอาจจะเป็นการได้ช่วยเหลือผู้อื่น เราต้องการชีวิตแบบไหนจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่ชีวิตที่พ่อแม่ เพื่อน หรือสังคมบอกว่าดี แต่เป็นชีวิตที่เมื่อคุณหลับตาลงแล้ว คุณรู้สึกว่ามันคือชีวิตที่คุณอยากตื่นขึ้นมาใช้ในทุกวัน ระบุคุณค่าหลักที่ขับเคลื่อนชีวิต ใช้เวลาไตร่ตรองดูนะครับว่า อะไรคือ สามถึงห้า สิ่งที่คุณให้ความสำคัญที่สุดในชีวิต ค่านิยมใดที่คุณอยากจะยึดถือในการใช้ชีวิต ลองเขียนมันออกมาครับ ความมั่งคั่งแบบใดที่สอดคล้องกับคุณค่าภายในของเรา เงินทองเป็นสิ่งจำเป็น แต่เงินทองเหล่านั้นจะถูกนำไปใช้อย่างไรให้สอดคล้องกับคุณค่าที่เรายึดถือ นี่คือคำถามสำคัญครับ เมื่อเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้อย่างถ่องแท้ เราจะเริ่มเห็นทิศทางที่ชัดเจนในการสร้างความมั่งคั่งที่ไม่ใช่ผิวเผิน แต่เป็นความมั่งคั่งที่มาจากข้างในและยั่งยืน สอง. ความตั้งใจ intention กำหนดทิศทางจากภายใน เมื่อเรามีความเข้าใจที่ชัดเจนแล้ว สิ่งต่อไปคือการกำหนดความตั้งใจครับ ความตั้งใจนี้ต้องมาจากภายในของเราอย่างแท้จริง ไม่ใช่จากแรงกดดันของสังคม ความคาดหวังของคนอื่น หรือความอยากได้อยากมีชั่วคราวที่เข้ามาแล้วก็จากไป ยกตัวอย่างเช่น เป้าหมายของคุณอาจจะไม่ใช่แค่รวยนะครับ แต่คือมีอิสระทางการเงินมากพอที่จะได้มีเวลาอยู่กับครอบครัว หรือมีงานที่เรามีความสุขและได้ใช้ศักยภาพอย่างเต็มที่ หรือมีสุขภาพที่ดีแข็งแรง เพื่อจะได้ออกไปสำรวจโลกกว้าง ความตั้งใจที่มาจากภายในนี้จะเป็นพลังผลักดันที่แข็งแรงที่สุด มันจะช่วยคุณมีแรงใจที่จะลุกขึ้นมาทำในทุกๆวัน แม้จะเจออุปสรรคก็ตามนะครับ สาม. วินัย บวกความสม่ำเสมอ Discipline บวก Consistency หัวใจของการลงมือทำ เคยได้ยินไหมครับว่า ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากความฟลุก คำนี้เป็นจริงเสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความมั่งคั่งในรูปแบบใดก็ตาม ไม่มีความมั่งคั่งใดเกิดขึ้นจากความฟลุกถาวร มันต้องมีระบบ มันต้องมีการลงมือทำอย่างมีวินัย และความสม่ำเสมอครับ คุณอาจจะเคยเห็นคนที่ประสบความสำเร็จในชั่วข้ามคืน แต่ถ้าคุณไปดูเบื้องหลังจริง ๆ คุณจะพบว่าเขาเหล่านั้นได้เพาะบ่มความรู้ทักษะ และลงมือทำมายาวนานกว่าจะมีวันนี้ คุณต้องอดทน ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาด ต้องปรับแผนอยู่เสมอ เมื่อเจออุปสรรคก็ไม่ย่อท้อ แต่ใช้มันเป็นบทเรียนเพื่อพัฒนาตัวเองต่อไป นี่คือแก่นแท้ของการสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ไม่หลงทางไปกับความอยากที่ไม่รู้จบ
สี่. ความสำนึกในคุณค่า gratitude and enoughness พอใจในสิ่งที่มี สิ่งนี้สำคัญมาก ๆ ครับ เคยไหมครับ ที่ยิ่งมีเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกไม่พอ ยิ่งได้มาก็ยิ่งอยากได้อีก นั่นแหละครับ คือกับดักที่ทำให้เราหลงทางจากความมั่งคั่งที่แท้จริง เมื่อเราเริ่มฝึกความสำนึกในคุณค่า หรือการรู้จักพอใจในสิ่งที่มี เราจะเริ่มเห็นว่าชีวิตของเรานั้นเต็มไปด้วยสิ่งดีๆ มากมาย ที่เราอาจจะมองข้ามไป แต่การพอใจในสิ่งที่มีไม่ได้หมายความว่าเราจะหยุดพัฒนาตัวเองนะครับ นี่คือจุดที่หลายคนเข้าใจผิด การพอใจในปัจจุบันคือการที่เรามีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ โดยไม่ยึดติดว่าความสุขของเราต้องขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรายังไม่มี เราสามารถพอดีในปัจจุบัน และอยากทำตัวเองให้ดีขึ้นพร้อมกันได้ครับ คุณสามารถมีความสุขกับความสำเร็จเล็ก ๆ น้อย ๆ ในวันนี้ ในขณะเดียวกันก็ยังคงมีเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น และพัฒนาตัวเองต่อไปในวันพรุ่งนี้ นี่คือสมดุลที่แท้จริงของการใช้ชีวิตครับ เมื่อเราพอใจในสิ่งที่เรามี เราจะไม่ทำลายสุขภาพ จิตใจ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ เพื่อที่จะได้มากขึ้นเสมอไป เราจะรู้คุณค่าของสิ่งที่เรามี และใช้ชีวิตอย่างสมดุล นี่คือหนทางสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ไม่หลงทางไปกับความอยากที่ไม่รู้จบ ห้า. การแบ่งปัน giving back พลังที่ย้อนกลับมาหล่อเลี้ยง และสุดท้ายสิ่งที่ผมค้นพบว่าเป็นการเติมเต็มสูงสุดของความมั่งคั่ง คือการแบ่งปันครับ ความมั่งคั่งที่หยุดอยู่แค่ตัวเรา ไม่ได้ถูกส่งต่อเป็นคุณค่าแก่ผู้อื่น มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่างเปล่าในระยะยาวได้นะครับ แต่เมื่อคุณเริ่มแบ่งปันสิ่งที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ประสบการณ์ เวลา หรือแม้กระทั่งทรัพย์สินให้กับผู้อื่น มันจะกลายเป็นพลังที่ย้อนกลับมาหล่อเลี้ยงทั้งใจ และชีวิตของคุณในระยะยาว การให้ไม่ได้ทำให้เราลดน้อยลง แต่มันทำให้เรามีมากขึ้น ทั้งความสุข อิ่มเอมใจ และพลังในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับโลกใบนี้ การแบ่งปันคือการขยายขอบเขตของความมั่งคั่งให้กว้างออกไป และเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญที่ทำให้ชีวิตของคุณเติบโตอย่างไม่หยุดยั้ง ทุกคนครับ ผมอยากให้คุณลองกลับไปทบทวนนิยามความมั่งคั่งของตัวเองอีกครั้งนะครับ มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขในบัญชี แต่มันคือเรื่องของชีวิตที่พอ ชีวิตที่สงบ ชีวิตที่มีอิสระ และชีวิตที่เติมเต็ม และกลไกที่จะพาคุณไปถึงจุดนั้นได้ก็คือ การเข้าใจในคุณค่าแท้ของชีวิต แล้วตามด้วยการลงมือทำอย่างมีสติและสม่ำเสมอ ผ่านความตั้งใจ วินัย ความสำนึกในคุณค่า และการแบ่งปัน จำไว้เสมอครับ ว่าคุณคือผู้สร้างชีวิตของคุณเอง ไม่มีใครสามารถกำหนดความมั่งคั่งของคุณได้ นอกจากตัวคุณเอง วันนี้ผมหวังว่าเรื่องราวที่ได้แบ่งปันไป จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้กลับไปสำรวจตัวเอง และเริ่มสร้างความมั่งคั่งในแบบฉบับของคุณเองนะครับ คืนนี้ลองนั่งเงียบๆแล้วเขียน สาม สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในชีวิตตอนนี้ดูนะครับ แล้วคุณจะเริ่มเข้าใจว่าคุณมั่งคั่งกว่าที่คิด ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ